สวัสดีครับ วันนี้เราจะมารีวิว Hilux Revo Double Cab นะครับตัวสูงปี 2022 ตัวนี้เป็นตัว 2.4 High ขับเคลื่อน 2 ล้อ เรามาดูด้านหน้ากันก่อนนะครับ ตัวนี้ด้านหน้าเป็นรุ่นตัวโครเมียมนะครับก่อนตัวโฉมปัจจุบัน กระจังหน้าก็จะเป็นกระจังหน้าโครเมียมตัดกับลายพลาสติก ตัวนี้เป็นพลาสติกเงาสีดำนะครับผม ตัวนี้เป็นตัว High จะเห็นได้ว่าจะมีกล้องหน้าอยู่ด้านหน้าด้วยนะครับ มีกล้องหน้าด้วยนะครับตัวนี้ รถคันนี้ใช้งานน้อยมากเพียงแค่ 20,000 กว่ากิโลเท่านั้นเอง สภาพเป๊ะเหมือนรถใหม่ เดี๋ยวมาดูด้านข้างกันด้วยนะครับ ด้านข้างเป็นยังไง ด้านหน้านะครับเดี๋ยวดูด้านหน้าตัวนี้เป็นไฟมีไฟ daylight ด้วยนะครับ เวลาสตาร์ทเครื่องก็จะมีไฟ daylight สว่างอยู่ตลอดเวลา นะครับผม แล้วก็มีไฟตัดหมอกอยู่ตรงนี้ เป็นเอกลักษณ์ของ Hilux Revo โฉมนี้นะครับผม ตัวนี้ตัว High ล้อแม็กจะเป็นทรงนี้เลยนะครับ ตัว High ล้อแม็กจะเป็นทรงนี้เลย ตัวนี้เป็นล้อแม็กอลลอยขอบ 18 นะครับผม สวยทีเดียว สภาพค่อนข้างใหม่ ตัวนี้เป็นตัว High นะครับ ปี 2022 รูปโฉมมันก็ใหญ่บึกบึน นะครับผม ใหญ่บึกบึนมาก เป็นเอกลักษณ์ของ Revo โฉมนี้นะครับ ก็เป็นโฉมที่ได้รับความนิยม พอสมควร ถ้าเป็นกระบะก็ต้อง Revo นะครับ เบอร์หนึ่งตอนนี้ สวยงามครับ สวยงามมาก ใช้งานน้อยมากนะครับ ตัวนี้คุ้มมากนะครับสำหรับคนที่ต้องการ Revo 4 ประตู ออปชั่นเต็มขนาดนี้ตัวท็อป ตัวนี้ด้านหลังนะครับ ก็จะมีกล้องหลังอยู่ตรงนี้ มีกล้องหลังด้วยนะครับ ถ้าเป็นตัวนี้ตัว High ก็จะมีกล้องหลังด้วย พร้อมเซ็นเซอร์นะครับ เซ็นเซอร์ที่กันชนหลัง ตัวนี้นะครับมันจะมีฟังก์ชันกล้อง360องศานะฮะเวลาเข้าไปด้านในเดี๋ยวผมจะเปิดให้ดู สำหรับตัว High ก็จะมีกล้อง รอบคันนะครับ เป็นลักษณะออกมาเป็นเหมือนรูป3มิติกล้อง360องศา เดี๋ยวตามเลยนะครับแอดมิน ด้านข้างอีกด้านหนึ่งก็จะเป็นนี้ ในส่วนของมือเปิดนะครับ ก็จะมีปุ่มเปิดปิดอยู่ตรงนี้นะครับ มีปุ่มเปิดปิดตรงนี้ คันนี้ตัว High นี่ครับ เดี๋ยวตามเข้ามาดูเลยครับแอดมิน เบาะหน้าเป็นเบาะไฟฟ้านะครับ ตัว High สำหรับตัว High เบาะหน้าฝั่งโดยสาร จะเป็นเบาะ แมนนวลนะครับ แต่ว่าฝั่งคนขับจะเป็นเบาะไฟฟ้า ปรับ ขึ้นลงด้วยไฟฟ้านะครับผมแล้วก็ เดี๋ยวเราลองสตาร์ทกันคันนี้ตัว High ก็จะเป็นปุ่ม Push Start นะครับผม กุญแจก็จะเป็นแบบ keyless ไม่มีช่องกุญแจนะครับผม start กดปุ่ม start นี่โอ้โหเสียงนิ่มมากครับ คันนี้ใช้งานน้อยมากเพียง 20,000 กว่ากิโลเท่านั้นเอง ปี 2022 นะครับผม ตัวนี้ เดี๋ยวมาดูเลยครับการใช้งานกลับมาดูหน้าปัดนะครับแอดมิน ตอนนี้เลขไมล์อยู่แค่ 27,000 นะครับผมแล้วก็ หน้าปัดก็จะเป็นลักษณะ เข็มนะครับ สวยงามผมว่าเขา ออกแบบได้สวยนะครับตัวนี้ พวงมาลัยก็จะเป็นหนังเย็บนะครับผมมีด้ายหนังเย็บ ด้ายสีเทา multifunction 2ด้านเต็มนะครับผม แล้วก็มี Cruise Control Cruise Control อยู่ตรงนี้นะครับผมใช่ครับอันนี้ครับอันนี้ Cruise Control เอาไว้ควบคุม ความเร็วอัตโนมัตินะครับผม คราวนี้ พอมาดู ระบบแอร์ครับระบบแอร์แอดมิน5ระบบแอร์เดี๋ยวผมจะขยับเบาะลงนิดนึง ระบบแอร์คันนี้ตัวท็อปตัว High เนี่ยก็จะได้ระบบแอร์เป็นแบบ Dual นะครับ ปรับอิสระ2ฝั่งฝั่งผู้โดยสารปรับแอร์อิสระเห็นไหมฮะตัวเลขปรับ อยากร้อนอยากหนาวก็ปรับได้เลยนะครับฝั่งผู้โดยสาร ฝั่งคนขับก็ปรับอิสระนะครับมีตัวเลขขึ้น2ด้านเห็นไหมฮะตัวเลข แยกอิสระกันเป็นแอร์ Dual Zone แยกอิสระฝั่งซ้ายฝั่งขวานะครับผมปรับอิสระ เครื่องเล่น CD เครื่องเล่นก็จะเป็นเครื่องเล่นแบบ Touch Screen นะครับตัวนี้ Touch Screen ได้ นี่นะครับผม Touch Screen ได้ปกติ โอเคนะครับ ระบบเกียร์คันนี้เป็นระบบออโต้ ขับเคลื่อน2ล้อก็จะไม่มีเกียร์ เพื่อเปลี่ยนเป็นขับเคลื่อน4ล้อนะครับถ้าเป็นระบบขับเคลื่อน4ล้อก็จะมีเกียร์อยู่ตรงนี้นี่ครับตรงนี้ถ้าเป็นระบบขับเคลื่อน4ล้อก็จะมี ปุ่ม ปรับเกียร์อยู่ตรงนี้นะครับจะขับ2จะขับ4จะขับ4แบบ low ขับ4แบบ high ก็จะมีปุ่มให้กดอยู่ตรงนี้แต่ตัวนี้เป็นขับ2ก็จะไม่มีเกียร์ตรงนี้นะครับระบบเกียร์ออโต้ก็จะเป็นงี้แล้วก็จะมีที่วางแก้ว2ช่องอยู่ตรงนี้พร้อมที่วางของตรงนี้นะครับผม มี power outlet อยู่ตรงนี้นะฮะ1อัน แล้วก็มีช่องเสียบ USB นะครับ คราวนี้ ช่องเก็บของก็จะมีช่องเล็กๆอยู่ตรงนี้ด้านหลังเกียร์1ช่องเล็กๆนะครับแล้วก็มีช่องใหญ่อยู่ตรงนี้เป็นลักษณะ box มีฝาเปิดปิด เบรกมือก็ยังเป็นคงเอกลักษณ์ของเขานะครับของ Revo กระบะ Revo นะครับกระบะ Toyota ก็จะเป็นลักษณะแบบเบรกมือแบบดึงลักษณะอย่างนี้นะครับเป็นการใช้งาน มาตรฐานของ Toyota ลองมาดู ด้านบนกันบ้างครับ ด้านบนโอ้โหนี่ยังไม่แกะเลยนะฮะ <laughs> เป็นที่บังแดดนะครับของโตโยต้ารุ่นนี้จะไม่มีกระจกแล้วก็ไม่มีไฟให้นะครับ ตัวนี้จะไม่มี ลองดูฝั่งนี้ดูบ้างฝั่งนี้มีไหมฝั่งนี้มีกระจกให้นะครับ ฝั่งนี้มีกระจกให้แต่ก็ไม่มี ไฟให้นะครับก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้เลยที่บังแดดของเขา คราวนี้พอมาด้านบนตรงนี้นะฮะก็จะเป็นไฟ2ฝั่ง เปิดปิดแบบนี้นะฮะ push push เปิด push ปิดแล้วก็มีช่องเก็บของ เป็นช่องใส่แว่นนะช่องใส่แว่นตาก็ ส่วนใหญ่ก็จะเก็บแว่นตากันแดดกันตรงนี้นะครับผมประมาณนี้ ตัวนี้ก็จะเป็นกระจกมองหลัง เป็นแค่เลนส์ตัดแสงเฉยๆนะครับไม่ได้มีระบบตัดแสงแบบไฟฟ้านะครับผม ประมาณนี้นะครับสังเกตดูได้เบาะผู้โดยสารตัวนี้ก็จะเป็นเบาะแบบปรับมือธรรมดานะครับผม ถ้าเป็น กระบะโตโยต้าก็จะเป็นระบบปรับมือธรรมดาแต่ฝั่งคนขับจะเป็นแบบไฟฟ้านะครับผม คอนโซลสีดำสวยงาม ตามสไตล์โตโยต้านะครับผมประมาณนี้เลยเดี๋ยวผมพาไปดูด้านหลังกันด้านหลังมีออปชั่นอะไรบ้างที่ฝั่งเบาะผู้โดยสารนะครับนี่เลยครับผมพามานั่งด้านหลัง โอ้โหด้านหลังก็จะเป็นเบาะสีดำนะครับแบบนี้เลย เบาะ หนัง PU สีดำนะครับผมแล้วก็จะมีช่องปรับแอร์ให้อยู่ตรงนี้เอาไว้ปรับ ลมอิสระ ซ้ายขวานะครับสำหรับผู้โดยสารด้านหลัง อยากเย็นอยากเบาก็ปรับตรงนี้เอานะครับผมมันเป็นช่องปรับลมแรงลมเบา ส่วนอุณหภูมิเราจะ set up อยู่ด้านหน้านะฮะ โอเค ประมาณนี้นะครับไม่มี power outlet นะครับด้านหลังจะมี power outlet ให้ ก็จะเป็นอย่างนี้ลักษณะอย่างนี้เลยแต่ว่ามีที่ ใส่ขวดน้ำที่วางแก้วอยู่ข้างประตูทั้งซ้ายและขวานะครับประมาณอย่างนี้แล้วก็มีลำโพงให้ มาที่ประตูซ้ายประตูขวา นะครับผมประมาณนี้ เดี๋ยวผมจะพับเบาะให้ดู รถ4ประตูเนี่ยก็จะมีพวกเขาเรียกว่าอะไรอะอุปกรณ์ เครื่องมืออยู่ด้านล่าง แอดมินฮะเดี๋ยวนะ อยู่ด้านล่างเบาะนะครับประมาณนี้ผม ไม่ดูนะครับนี่อย่างนี้ครับ ช่องเก็บของ โตโยต้าเขาจะมีช่องเก็บของซึ่งเป็นเก็บอุปกรณ์พวกอุปกรณ์แม่แรง อุปกรณ์ขันล้อก็จะเก็บไว้ที่ช่องใต้เบาะ ด้านหลังนี้นะครับนี่ก็จะเป็นแม่แรงก็จะเก็บอย่างนี้นะครับการเก็บของเขาก็จะเก็บลักษณะนี้ นี่นะครับ สำหรับคนที่อยากเก็บของผมว่าก็สามารถ เก็บของเล็กๆน้อยๆได้นะครับทั้งซ้ายทั้งกล่องด้านนี้และกล่องด้านนี้ มีที่เหลือๆให้เก็บของได้เพิ่มเติมนะครับผมเผื่ออยากเก็บอุปกรณ์อะไรเล็กๆน้อยๆ เอาลงอย่างนี้นะครับง่าย โอเค ภายในรถก็จะมีประมาณนี้นะครับคร่าวๆ สำหรับรถตัวนี้คราวนี้ มาดูด้านหลังกันครับ ด้านหลังยางอะไหล่นะครับตัวนี้โอ้จริงๆถ้ามียางอะไหล่ก็จะถูกเก็บไว้อยู่ตรงนี้นะฮะ สำหรับคันนี้ยางอะไหล่ไม่มีก็สำหรับคนที่ซื้อไปเดี๋ยวทางเราจัดยางอะไหล่ให้ใหม่นะครับ อยู่ประมาณนี้นะครับผมช่วงล่างสวยงามมาก ถือว่าใหม่เอี่ยมมากครับยังกับรถใหม่ช่วงล่าง แอดมินดูสิฮะโอ้โห ยังกับรถไม่เคยใช้งานมาก่อน มีแค่ฝุ่นจับนะครับไม่ได้มีคราบสนิมอะไรเลย แอดมินเดี๋ยวผมอยากพาไปดูนี่อยากพาไปดูกล้องรอบคันที่เคยพูดไว้มาตามมาดูฝั่งนี้ กล้องรอบคันนี่ครับปุ่มนี้ นี่นะครับสัญลักษณ์กล้องวิว นี่นะฮะกดตัวนี้ปุ๊บมันจะขึ้นที่จอเดี๋ยวขึ้นที่จออย่างเงี้ย เห็นไหมฮะจะมี รูป3มิติแทนรูปรถเรา แล้วก็จะมีกล้องให้ดู ตัวนี้สามารถปรับวิวได้นะฮะปรับวิวได้ ตอนนี้ปรับวิวได้แป๊บหนึ่งนะกดอีกทีนึงเปลี่ยนมุมมองได้นี่ครับ มุมที่ล้อ มีมุมที่ล้อด้วย เผื่อเราเป็นมุมอับสายตานะครับจะได้มองเห็น กดอีกทีนึง กดที่เดิม ก็จะเป็นปรับไปที่ปิดการใช้งาน กดอีกทีนึงก็จะไปดูนะครับผม อย่างนี้เลยนะครับสำหรับตัวนี้ โอ้โหออปชั่นดีครับ เป็นรถตัวใหญ่เขาเลยอำนวยความสะดวกด้วยการมีกล้องและภาพ3มิติขึ้นมาทำให้เราขับขี่ได้ง่ายขึ้นเวลาเราอยากจอดเวลาอยากขับเคลื่อนเพื่อให้เกิดความปลอดภัยมากขึ้นนะครับผม สำหรับตัวนี้ ราคาโอ้โห 798,000 บาทนะครับคันนี้ 798,000 บาทใช้งานเพียง 20,000 กว่ากิโลเท่านั้นเอง รถใหม่ป้ายแดง ตัวนี้นะครับขายอยู่ที่ 1,040,000 ประหยัดไป 200,000 กว่านะครับผมสำหรับใครที่มองหารถ ใหม่ๆไม่น้อยๆประหยัดประหยัดก็แวะมาหาเราได้เลยนะครับประเสริฐผลรุ่งเรืองสกลนคร อยู่ ใกล้ๆกับ อยู่ระหว่างโลตัสกับแมคโครสกลนครนะครับหรือจะทัก inbox มาในสื่อเราได้ทุกช่องทางนะครับผมเดี๋ยวแอดมินเราติดต่อกลับ ขอบคุณนะครับผมบ๊ายบายครับ